สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Wisdom Whispers เสียงกระซิบแห่งปัญญา วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องของการผัดวันประกันพรุ่งกันค่ะ เป็นพฤติกรรมที่เราทุกคนน่าจะรู้จักกันดีเลยนะคะ แต่เชื่อไหมคะว่าสาเหตุที่แท้จริงของมันอาจจะซับซ้อนและน่าทึ่งกว่าที่เราเคยเข้าใจกันเยอะเลยค่ะ เคยสงสัยกันไหมคะว่าทำไมนะทำไมเราถึงผัดวันประกันพรุ่งกันจริง ๆ อะไรที่อยู่เบื้องหลังความรู้สึกที่แบบอยากจะเลื่อนงานสำคัญออกไปเรื่อยๆคำตอบอาจจะทำให้เราต้องมองพฤติกรรมของตัวเองในมุมใหม่ไปเลยก็ได้ค่ะ บนสไลด์นี้เปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดเจนเลยค่ะ ทางซ้ายเนี่ยคือความเชื่อเดิมๆที่เรามักจะโทษตัวเองกันใช่ไหมคะว่า เราขี้เกียจพลังใจไม่พอหรือบริหารเวลาไม่ดี แต่ความจริงทางวิทยาศาสตร์อยู่ทางขวาค่ะ มันเป็นเรื่องของการทำงานของสมองล้วนๆเลย เป็นนกลไกการเอาตัวรอดที่มีมาแต่โบราณ และเป็นวงจรการสร้างนิสัยที่ทรงพลังอย่างไม่น่าเชื่อค่ะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันที่ความเชื่อยอดฮิตข้อแรกกันเลย นั่นก็คือ ความขี้เกียจค่ะ เราจะมาทลายความเชื่อนี้กัน แล้วไปดูกันว่าวิทยาศาสตร์มีคำอธิบายที่น่าสนใจกว่านั้นยังไงค่ะ หัวใจของเรื่องนี้อยู่ที่แนวคิดที่เรียกว่า scarcity brain ค่ะ หรือถ้าจะให้เข้าใจง่าย ๆ ก็คือ สมองส่วนขาดแคลน ลองนึกภาพตามนะคะว่า สมองของเราเนี่ยเหมือนยังใช้ระบบปฏิบัติการเวอร์ชันเก่ากึกที่ถูกออกแบบมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษยุคหินเลยค่ะ สมัยนั้นอาหารและทรัพยากรมันหายากใช่ไหมคะ สมองก็เลยถูกตั้งโปรแกรมให้หาเพิ่มและบริโภคตลอดเวลา แต่ปัญหาก็คือ เรายังใช้ซอฟต์แวร์เดิมนี้อยู่ในโลกยุคปัจจุบัน ที่เต็มไปด้วยของล่อตาล่อใจเต็มไปหมดเลยค่ะ และด้วยโปรแกรมดั้งเดิมนี่แหละค่ะ สมองของเราก็เลยเหมือนมีเรดาร์คอยสแกนหาสิ่งต่างๆ อยู่ตลอด เพื่อที่จะบริโภคให้มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นอาหาร ข้อมูล หรือความบันเทิงเล็กๆ น้อยๆ และแรงผลักดันที่ไม่หยุดหย่อนนี้เองค่ะที่เป็นจุดเริ่มต้นของการดึงเราออกจากงานที่ควรจะทำและนำไปสู่การผัดวันประกันพรุ่งนั่นเองค่ะ และกลไกหลักที่ขับเคลื่อนพฤติกรรมนี้ก็คือสิ่งที่เรียกว่า วงจรแห่งความขาดแคลนหรือ scarcity loop ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าหน้าตาของมันเป็นยังไงค่ะ วงจรนี้มีแค่ สาม ขั้นตอนง่ายๆ แต่ทำงานร่วมกันได้อย่างทรงพลังมากเลยค่ะ ขั้นแรกคือโอกาส หรือสัญญาณที่มาสะกิดสมองว่า เฮ้ อาจจะมีรางวัลนะ ขั้นที่ สอง คือ รางวัลที่คาดเดาไม่ได้ ซึ่งเป็นส่วนที่สำคัญมากๆ เพราะเราไม่รู้ว่าจะได้รางวัลหรือเปล่า และขั้นที่ สาม คือการทำซ้ำอย่างรวดเร็ว ที่ทำให้เราสามารถกลับไปลุ้นใหม่ได้ทันที พอ สาม สิ่งนี้มารวมกันนะคะ โอ้โห เป็นสูตรสำเร็จที่ทำให้สมองของเราติดกับได้ง่ายมากๆเลยค่ะ และจุดที่พีคที่สุดก็คือ ความคาดเดาไม่ได้นี่แหละค่ะ ที่ทำให้วงจรนี้น่าเสพติดอย่างยิ่ง มีงานวิจัยบอกว่า สารแห่งความสุขอย่างโดพามีนในสมอง จะหลั่งออกมาสูงสุด ไม่ใช่ตอนที่เราได้รับรางวัลนะคะ แต่เป็นช่วงเวลาที่เรากำลังลุ้นว่าจะได้มันมาหรือเปล่า นี่แหละค่ะ สุดยอดไปเลยนะคะ ถ้ายังนึกภาพไม่ออกนะคะ ลองนึกถึงตู้ slot machine ดูสิคะ อันนั้นแหละค่ะ คือตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบที่สุดของวงจรแห่งความขาดแคลนเลย มีทั้งโอกาสที่จะชนะ รางวัลที่คาดเดาไม่ได้ และการที่เราสามารถดึงคันโยกเพื่อเล่นซ้ำได้ทันทีเลยค่ะ โอเค แล้วไอ้วงจรที่เหมือนกับ slot machine นี้ มันมาอยู่ในชีวิตประจำวันของเราได้ยังไง เรามาดูตัวอย่างใกล้ ๆ ตัวที่ทำให้เราผัดวันประกันพรุ่งกันดีกว่าค่ะ ลองนึกถึงการเช็คอีเมลดูสิคะ เสียงแจ้งเตือนอีเมลใหม่เปรียบเสมือนโอกาสค่ะ ส่วนรางวัลที่คาดเดาไม่ได้ก็คือ เราไม่รู้เลยว่าอีเมลฉบับนั้นจะเป็นเรื่องงานด่วนเรื่องดีๆ หรือแค่เมลขยะ และการกดปุ่ม refresh ก็คือการทำซ้ำได้อย่างรวดเร็ว เห็นไหมนะ ครบทั้ง สาม ขั้นตอนเลย การเลื่อนดูโซเชียลมีเดียอันนี้ยิ่งชัดเจนเลยค่ะ ทุกครั้งที่เราไถฟีดคือการสร้างโอกาสที่จะเจอโพสต์ที่ถูกใจ หรือการแจ้งเตือนใหม่ๆ ซึ่งเป็นรางวัลที่คาดเดาไม่ได้ และเราก็สามารถไถต่อไปได้เรื่อยๆ อย่างไม่มีที่สิ้นสุด ซึ่งแพลตฟอร์มเหล่านี้ก็ถูกออกแบบมาเพื่อใช้ประโยชน์จากวงจรนี้โดยเฉพาะเลยครับ แม้แต่สิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นเรื่องงาน อย่างการหาข้อมูลเพิ่มเติม ก็สามารถกลายเป็นกับดักของวงจรนี้ได้ค่ะ โอกาสที่จะเจอข้อมูลที่สมบูรณ์แบบที่สุด หรือบทความที่ใช่ที่สุด คือรางวัลที่คาดเดาไม่ได้ ที่ทำให้เราค้นหาต่อไปเรื่อยๆ วนไปเรื่อยๆ จนสุดท้ายก็ไม่ได้เริ่มลงมือทำงานจริง ๆ สักทีค่ะ แล้วทำไมทำไมแค่การพยายามให้มากขึ้น หรือใช้พลังใจเข้าสู้ ถึงไม่ได้ผลกับวงจรทางจิตวิทยานี้ล่ะคะ เรามาหาคำตอบกันค่ะ สไลด์นี้แสดงภาพได้ชัดเจนมากค่ะ ลองดูที่กราฟนะคะ จะเห็นว่าเมื่อเรามีข้อมูลมากขึ้น จากน้อยไปปานกลาง คุณภาพการตัดสินใจก็ดีขึ้นเรื่อยๆ แต่พอถึงจุดหนึ่งที่เรียกว่า information overload หรือข้อมูลท่วมท้น การมีข้อมูลมากเกินไป กลับทำให้คุณภาพการตัดสินใจดิ่งลงอย่างรวดเร็วเลยค่ะ เพราะฉะนั้นการพยายามต่อสู้กับวงจรที่ทรงพลังนี้ด้วยพลังใจเพียงอย่างเดียวก็เหมือนกับการพยายามหยุด slot machine ด้วยการตะโกนใส่มันนั่นแหละค่ะ มันไม่ได้ผล เราต้องใช้กลยุทธ์ที่แตกต่างออกไปค่ะ เมื่อเข้าใจปัญหาแล้ว เรามาดูวิธีแก้ไขกันบ้างค่ะ หัวใจสำคัญคือการปรับเปลี่ยนนิสัย เพื่อทำลายวงจรนี้นั่นเองค่ะ หัวใจสำคัญของการเอาชนะวงจรนี้ไม่ใช่การฝืนใจนะคะ แต่คือการออกแบบสภาพแวดล้อมใหม่ค่ะ อย่างแรกเลยคือกำจัดสิ่งรบกวนค่ะ จากนั้นเพิ่มอุปสรรคให้กับพฤติกรรมที่เราอยากเลิก เช่น log out ออกจากโซเชียลมีเดียทุกครั้ง หรือเอาโทรศัพท์ไปชาร์จไว้อีกห้องหนึ่งทำให้การกลับเข้าไปในวงจรมันยากขึ้นค่ะ นอกจากนี้การกำหนดจุดพอดีหรือเป้าหมายที่ชัดเจนก่อนเริ่มงาน ก็ช่วยป้องกันการหาข้อมูลไปเรื่อยๆได้ค่ะ ทั้งหมดนี้คือการปรับสภาพแวดล้อมให้การทำสิ่งที่ถูกต้องเป็นเรื่องง่ายที่สุดค่ะ สุดท้ายนี้ขอฝากคำพูดของโจเซฟ แคมเบลที่กล่าวไว้อย่างน่าคิดค่ะว่า ถ้ำที่ใครคนหนึ่งกลัวที่จะเข้าไป คือที่ซ่อนสมบัติที่คนนั้นตามหา บางทีงานที่เราผัดวันประกันพรุ่ง ก็คือถ้ำที่น่ากลัวนั่นเองค่ะ การเอาชนะมันจึงไม่ใช่แค่เรื่องการจัดการเวลา แต่คือการเดินทางเพื่อค้นพบศักยภาพที่ซ่อนอยู่ภายในตัวเราทุกคนค่ะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ